นามิเบีย ชื่อนี้อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ แต่ที่นี่คือดินแดนแห่งความแตกต่างที่แบบสุดขั้วจริง ๆ ครับ ลองนึกภาพทะเลทรายที่เก่าแก่ที่สุดในโลก มาเจอกับมหาสมุทรแอตแลนติกที่เย็นเฉียบสิครับ วันนี้เราจะไปสำรวจความมหัศจรรย์ของประเทศนี้ด้วยกัน พอได้ยินคำว่านามีเบียเนี่ยภาพอะไรลอยขึ้นมาในหัวกันบ้างครับ สำหรับหลาย ๆ คนก็อาจจะนึกไม่ออก หรือเห็นเป็นแค่จุดๆหนึ่งบนแผนที่แอฟริกาใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยที่นี่คือดินแดนแห่งความงามที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมาก เหมือนกับว่าธรรมชาติได้สร้างผลงานชิ้นเอกที่ทั้งเก่าแก่และยิ่งใหญ่ที่สุดชิ้นหนึ่งของโลกเอาไว้เลย โอเคครับ งั้นเรามาหาคำตอบนั้นด้วยกันเลยดีกว่า มาเจาะลึกเข้าไปในใจกลางของประเทศที่ต้องบอกว่านิยามด้วยภูมิประเทศที่สุดขั้วจริง ๆ แห่งนี้กันครับ เอาละครับ ก่อนจะไปดูความมหัศจรรย์ต่างๆ เนี่ยเรามาปักหมุดกันก่อนนิดนึงดีกว่าว่า ประเทศที่ว่านี้มันอยู่ตรงไหนของโลกกันแน่ นามิเบียเนี่ยนะครับตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของทวีปแอฟริกาเลย ฝั่งตะวันตกก็จะติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกยาวไปเลยครับ ส่วนรอบๆเนี่ยก็มีเพื่อนบ้านถึง 4 ประเทศล้อมอยู่ ซึ่งไอ้ตำแหน่งที่ตั้งนี่แหละครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของความแตกต่างทั้งหมดที่เรากำลังจะไปดูกัน และภูมิศาสตร์ที่ว่าสุดขั้วเนี่ยมันเป็นยังไง มันสร้างเอกลักษณ์ให้นามิเบียได้ขนาดไหน ไปดูกันเลยครับ โอ้โห ภาพนี้มันบอกทุกอย่างเลยครับ นี่คือหัวใจของความแตกต่างที่ว่าจริง ๆ นะครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นทะเลทรายนามิบซึ่งเป็นทะเลทรายที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเลยนะครับ ทอดยาวไปจนชนกับมหาสมุทรเลย แต่อีกด้านหนึ่งกลับเป็นทุ่งหญ้าสะวันนากว้างๆ เป็นที่ราบสูง เป็นบ้านของเมืองใหญ่ ๆ มันเหมือนกับมีสองโลกที่แตกต่างกันสุดๆ มาอยู่ด้วยกันในประเทศเดียวนะครับ ไอ้ความสุดขั้วของอากาศแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ภาพสวยๆให้เราดูนะครับ แต่มันเป็นตัวกำหนดทุกอย่างเลยจริงๆ ตั้งแต่วิถีชีวิต การปรับตัวของสัตว์ป่า ไปจนถึงการที่คนจะไปตั้งบ้านเรือนอยู่กันตรงไหน และที่สำคัญสุดๆเลยนะ มันยังเป็นรากฐานให้กับเศรษฐกิจของประเทศนี้ด้วย ก็น่าคิดนะครับว่า ท่ามกลางความแห้งแล้งกับทุ่งหญ้าที่กว้างใหญ่ขนาดนี้ นามีเบียเขาขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศด้วยอะไรกัน คำตอบอาจจะทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์เลยแหละครับ ดูจากแผนภูมินี้ก็จะเห็นภาพชัดเลยครับ คือเศรษฐกิจของนามิเบียเนี่ยแทบจะทั้งหมดเลยนะ ผูกอยู่กับทรัพยากรธรรมชาติแบบเต็มๆเลย อย่างแรกเลย เหมืองแร่ นี่กินไปแล้ว 40%เลยนะครับ ใหญ่ที่สุดเลย รองลงมาก็คือการท่องเที่ยวที่แน่นอนว่าดึงดูดคนจากทั่วโลกให้มาดูความงามของธรรมชาติที่นี่ แล้วก็มีเกษตรกรรม การเลี้ยงสัตว์ และการประมงตามมา ซึ่งถ้าสังเกตดีๆนะครับ ทั้งหมดนี้มันมาจากภูมิประเทศที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาล้วนๆเลย แล้วพอพูดถึงเรื่องเหมืองแร่นะครับ ต้องบอกเลยว่านามิเบียเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาเลยนะ ที่นี่เป็นหนึ่งในผู้ผลิตยูเรเนียมรายใหญ่ของโลกเลยนะครับ แล้วก็เรื่องเพชร โอ้โห เพชรจากที่นี่เขาขึ้นชื่อเลยว่าเป็นเพชรที่คุณภาพสูง แล้วก็สวยงามมากๆแห่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียว มีอีกเรื่องที่น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับเศรษฐกิจของเขา คือที่นี่เขาใช้เงิน 2 สกุลควบคู่กันไปเลย มีทั้งดอลลาร์นามิเบียของตัวเอง แล้วก็ใช้เงินแรนด์ของแอฟริกาใต้ด้วย ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่าเศรษฐกิจของ 2 ประเทศนี้เขาผูกกันแน่นแฟ้นแล้วก็พึ่งพากันขนาดไหน เอาละครับ เราเห็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ เห็นเรื่องเศรษฐกิจกันไปแล้ว ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าเป็นหัวใจที่แท้จริงของนามิเบียกันดีกว่า นั่นก็คือ ผู้คน คนที่เรียกดินแดนแห่งนี้ว่าบ้านของพวกเขาครับ อันเนี้ยน่าทึ่งมากนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ประเทศที่ใหญ่กว่าสหราชอาณาจักรถึง 3 เท่า แต่มีประชากรอยู่แค่ 2.7 ล้านคนเอง คือน้อยมากๆเลยนะครับ นั่นทำให้นามิเบียกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ประชากรหนาแน่นน้อยที่สุดในโลกเลย คือเราสามารถขับรถไปได้แบบไกลสุดลูกหูลูกตา แล้วอาจจะไม่เจอใครเลยก็ได้ แต่ถึงแม้ประชากรจะเบาบางนะครับ กลับกลายเป็นว่าที่นี่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่น่าทึ่งมากๆเลย เหมือนเป็นภาพโมเสกสวยๆ ที่ประกอบขึ้นจากกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ มากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโอวัมโบ เฮเลโล นามา ดามาลา แล้วก็อีกหลายกลุ่มเลยครับ แต่ละกลุ่มก็มีเอกลักษณ์ มีประเพณีของตัวเองที่น่าสนใจทั้งนั้นเลย แล้วพอมีความหลากหลายขนาดนี้ใช่ไหมครับ เขาก็เลยต้องมีภาษากลางเพื่อเชื่อมทุกคนเข้าด้วยกัน ซึ่งก็คือภาษาอังกฤษกับที่ใช้เป็นภาษาราชการ แต่ว่านะ ในชีวิตประจำวันจริงๆ เนี่ย เสียงของภาษาท้องถิ่นต่างๆ อย่างโอชิวัมโบ โคยโคย หรือแอฟริคานส์ยังคงได้ยินกันทั่วไปเลยครับ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่ารากเหง้าทางวัฒนธรรมของเขายังแข็งแรงมากๆ โอเคครับ เรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดของนามิเบียให้เห็นกันแบบชัดๆ อีกทีหนึ่งกันเลยดีกว่าครับ นี่ก็เป็นข้อมูลสำคัญสำคัญของนามิเบียโดยสรุปนะครับ ก็จะเห็นภาพรวมชัดขึ้นว่า ชื่อเต็มคือสาธารณรัฐนามิเบีย เมืองหลวงคือวินฮุก การปกครองเป็นแบบสาธารณระบบประธานาธิบดี แล้วก็ย้ำอีกทีเรื่องประชากรครับ ประมาณ 2.7 ล้านคนเท่านั้นเอง เมื่อเทียบกับขนาดพื้นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลมากๆ และสุดท้ายนี้ครับ มันก็มาถึงคำถามที่สำคัญมากๆสำหรับนามิเบีย คือ ท่ามกลางภูมิประเทศที่ทั้งเก่าแก่และยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ประเทศนี้จะสร้างสมดุลได้ยังไง สมดุลระหว่างการอนุรักษ์มรดกทางธรรมชาติที่ประเมินค่าไม่ได้ กับความจำเป็นในการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่ออนาคตที่ยั่งยืน นี่แหละครับ คือทั้งความท้าทายและโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของดินแดนแห่งความแตกต่างแห่งนี้